ก็มาถึงที่สวิตนะคะ ได้รับทุกรสชาติค่ะ ก็เป็นคนไทยนะคะมาขับรถที่นี่ไม่เสียชาติเกิดค่ะ ทราบทันทีตอนนี้ว่าจะโดนใบสั่งแน่นอนเพราะพึบ บอกเลยกับพึบมาทีเนี่ย แสบตาไฟเป็นดวงไม่พอ พอพึบหน้าแล้วนะคะพึบหลังต่อค่ะ ก็ที่นี่นะคะ กฎหมายเรื่องความเร็วค่อนข้างแรงนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราก็คือ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ วันนี้จะพามารีวิวเจ้าน้องรถคันที่เช่าขับที่ switzerland นะคะ ก็มาทำการเช่ารถขับ 4 วันค่ะ รถที่ได้เช่ามานะคะ ก็จะเป็นรถ Jeep Compass นะคะ รุ่น Limited ค่ะ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดจริงๆ อันนี้โฉมก็คือเป็นตัวใหม่เลยค่ะ แล้วก็รถ Jeep อันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถ Compact SUV ค่ะ ก็คือเป็น SUV ที่ไม่ใหญ่มากนะ รูปทรงของเขาเนี่ยเหมาะกับการมา switzerland มากค่ะ เพราะว่าดู adventure ดูผจญภัยนะคะ รถ Jeep คันนี้นะคะ คันที่แจมได้เนี่ยบอกเลยว่าราคาดีมาก เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ราคาเช่า 4 วันอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายที่ว่า Zero Except ก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เสียอะไรเลยแล้ว มีทั้งค่ารถสไลด์นะคะ ถ้าอยู่ดีๆต้องเรียกรถสไลด์เนี่ยก็ฟรี แล้วก็มีถ้าสมมติมีรอยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือแจมจะไม่เสียสักบาทเลย เดี๋ยวจะพามาดูเจ้ารถคันนี้กันเลยค่ะ เจ้ารถคันนี้นะคะก็จะเป็นรถ 2.4 ลิตร แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 177 แรงม้านะคะ แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 229 นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะเป็นรถ 9 สปีดนะคะ Shiftable Automatic ค่ะ แล้วก็น้ำมันเต็มถังของคันนี้นะคะ ในเน็ตที่สเปคเนี่ยจะเขียน 13.5 แกลลอนนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเทียบเป็นลิตรก็อยู่ประมาณ 51 ลิตรค่ะ เดี๋ยวจะพามาเดินดูรอบคันกันเลยค่ะ ก็รอบคันนะคะ กระจังหน้าก็ดูสปอร์ตมากค่ะ มีทั้งตัดโครเมียมนะคะดำตัดโครเมียมสวยมาก และคันนี้เป็นตัวท็อป คันนี้เป็นล้อขอบ 19 ก้านเยอะ แล้วก็เล่นสีสีเงินตัดกับสีดำก็สวยมาก มีความบ่งบอกตัวรุ่นนะคะ เป็น Compass ด้านข้างหมดเลยค่ะ ไฟหูกระจกนะคะก็มีค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะมาถึงตรงท้ายรถค่ะ ท้ายรถนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ท้ายรถของเขานะคะ ของเจ้าน้องก็จะมีเขียนตัวรุ่นนะคะ Limited ไว้ตรงนี้ เขียนรุ่น Limited ไว้นะคะ ก็จะมีการ detail ตกแต่งต่างๆนะคะ ที่ตัว diffuser หลังนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยของที่ต่างประเทศนะคะ รถที่แปะคำว่า CH นะคะ CH หมายถึงรถที่สามารถขับออก เรียกว่าขับข้ามประเทศได้ค่ะ ถ้าเวลารถเช่ามานะคะเขาก็จะเขียนไว้นะคะ ว่าคุณสามารถเติมน้ำมันอะไรกับรถคันนี้ได้ รถคันนี้นะคะ เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะคะ ก็จะไม่เหมือนบ้านเราเพราะบ้านเราเป็นพวงมาลัยขวาค่ะ ถามว่าขับยากไหมเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ดูด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันภายในรถกันก่อนกันดีกว่า อันนี้อาจจะรกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าใช้มาหลายวันแล้ว แล้วเพิ่งจะมีเวลามารีวิวกันค่ะ ภายในรถของเขานะคะ คอนโซลนะคะต่างๆเนี่ยใช้หนังนะคะ ดูเป็นแบบหนังที่คุณภาพดีนะคะ ไม่กิ๊กก๊อกไม่ก๊อกแก๊กนะคะ แล้วก็มีโลโก้จี๊ปที่ตรงพวงมาลัยใหญ่ ๆนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันปุ่มกดต่างๆนะคะ ตรงนี้เลย ที่ปรับไฟนะคะจะอยู่ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่อันนี้กดให้ดูก่อน จอหลังพวงมาลัยนะคะ ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ ส่วนจอแดชบอร์ดตรงกลางนะคะ อยู่ที่ 10.25 นิ้วนะคะ เป็น soft touch นะคะ ปุ่มควบคุมสวิตช์ต่างๆเนี่ยก็คือสามารถเลือกได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้า home สามารถ connect พวก Apple CarPlay ได้นะคะ นี่ก็คือ connect ไว้อยู่ Music นะคะ มีต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับนะคะ มีทั้งฮีเตอร์เบาะนะคะ คนขับกับข้างคนขับนะคะ พวงมาลัยก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ปรับพัดลมนะคะ ตัวนี้เป็น Navigation GPS นะคะของรถนะคะ ไม่ต้องติดเพิ่มมาค่ะ มีฟรีอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น CarPlay ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้องรอบคันนะคะ อันนี้มันเปิดประตูอยู่ค่ะ กล้องรอบคันนะคะ สามารถเลือกดูได้ บางอันอาจจะมีความสกปรกเล็กน้อย เพราะว่าเนื่องจากเพิ่งโดนพายุมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปต่างๆนะคะ นี่เราก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะค่ะ มาดูตรงคอนโซลกลางกันบ้างนะคะ ที่ปรับ volume นะคะ ปรับอุณหภูมิอันนี้ก็ตามรูปเลยค่ะ อันนี้ปรับแอร์นะคะ ปรับแอร์ก็หมุนปุ๊บก็มีนี่นะคะ7ระดับค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกปรับแอร์ต่างๆนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็น wireless charge นะคะ พร้อมทั้งมีสาย USB ทั้ง Type C แล้วก็ USB ค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นหนังตัดกับตัว Black Piano นะคะ สีดำ พร้อมทั้งตรงนี้มีที่เก็บแก้ว 2 อัน พร้อมทั้งที่วางแขน ที่เก็บของข้างในบอกเลยได้เก็บของได้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้เลย detail ข้างๆนะคะ อันนี้เป็น passenger ข้างคนขับนะคะ มีที่เก็บของตรงนี้ อันนี้เป็นร่ม แผงข้างประตูนะคะ เป็นหนังนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ พร้อมกับโครเมียมค่ะ พร้อมทั้งเบาะนะคะ เบาะเขาเนี่ยหนังน่านั่งน่าสบายมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันนะคะ ด้านบนก็จะมีนี่เลย ที่แต่งหน้านะคะ พร้อมทั้งสวิตช์ไฟต่างๆนะคะ นี่ แล้วก็คันนี้นะคะ ยังมีตัว sunroof ข้างบนนะคะ sunroof สามารถเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเบาะหลังกันนะคะ เบาะหลังก็จะเป็น 3 ที่นั่งค่ะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะเป็นรถ 5 ที่นั่งนะคะ เป็นรถ 5 ประตู จะบอกว่ารถคันนี้นะเห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ จุมากๆ ความจุของเขาเนี่ยสุดยอดจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะ ว่าข้างหลังเนี่ยเรียกว่านั่งแล้วติดไหมนะคะ นั่งตรงนี้ให้ดูนะคะ แล้วจะได้ดูกันว่าหน้าขาเนี่ยติดไหม นี่ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนั่งเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้เป็นเบาะคนขับนะคะ เพราะฉะนั้นเบาะคนขับเนี่ยจะต้องเหลือ space น้อยกว่าเบาะข้างคนขับนะคะ นั่งสบายค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีแผงประตูก็เหมือนเดิมค่ะ ที่เก็บของ ตรงกลางตรงนี้มีแอร์นะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ ทั้ง Type C และ USB ค่ะ ตรงนี้ก็มีเช่นกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงที่เก็บสัมภาระข้างหลังมีที่ปิดค่ะ เบาะทุกอย่างสามารถพับได้นะคะอันนี้เป็น1กับเป็นอีก1นะคะ ก็คือพับได้2อันค่ะ ตรงหูมือจับนะคะ เก๋มากเปิดประตูก็คือมีไฟตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันเลยนะคะ ท้ายรถกดปุ๊บออโต้ค่ะ ท้ายรถฝาท้ายออโต้นะคะ เห็นอย่างนี้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูค่ะ ว่ากระเป๋าเดินทางของเรา 3 ใบนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ทั้ง 3 ใบสามารถแพ็คได้ค่ะ แต่ต้องพับเบาะลงมาเดี๋ยว insert ภาพกันเลย
ก็ มีรถนะคะ มาเป็นผู้หญิง3คน ได้ไม่ไหวไม่ฟังกันช่วยยกหน่อยบอกให้ม้านั่งรอ นะ ไม้จับหมุนให้มานี่ไง
ด้านในเนี่ยนะคะก็จะมีที่ปิดออโต้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็กดปิดได้เลย ตาดา เป็นยังไงกันบ้างคะกับรีวิวรถที่ขับที่สวิสนะคะ ก็คือรถจี๊ปนะคะ Compass รุ่น Limited ก็ถ้าใครชอบนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามคลิปนะคะใน Swiss Trip เนี่ยว่าจะมีคลิปอะไรอีกนะคะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เริ่มขับชินยังคะ
ไม่ชินค่ะ อยู่เมืองไทย ขับดังโดมินิกอยู่ที่นี่ ขับเหมือนสอบบัตรขับขี่ผ่านเมื่อวาน อุ้ยจุย ว้าช่วยด้วย